สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ เดี๋ยวจะย้ำสอนสูตรตรงนี้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับใครที่ยังใส่ indicator ไม่เป็น ให้เข้าไปดูใน อี พี แปดสิบหก นะครับ search ว่า needThai อี พี แปดสิบหก ได้เลยใน YouTube เนาะเราจะ add ตัวนี้เข้าไป เราจะใช้ตัวนี้ดูคู่กับ Data นะครับผม บางวัน Data อาจจะไม่ทำงานอาจจะใช้แค่ตัวนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีใช้ย้ำวิธีการใช้อีกทีนึงว่า เอ็ม เอ ซี ดี Histogram เนี่ย มันใช้ยังไง working ยังไงนะครับผม แต่ตอนนี้ให้เซตสูตรตามนี้นะ Open สี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ สี่สี่ สีฟ้าแล้วก็สีแดงนะครับ สีกับอ่าสีกับค่าต้องตรงตามนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูเมื่อวานเนี่ยลงลงไว้ในหน้ากลุ่มหลักแล้วนะครับ หน้ากลุ่มอ่าหน้ากลุ่ม Facebook นะครับ คือผมจะมีขีดขีดไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูวิธีการเข้านะครับ อ่ะ มาดูกัน การดู เอ็ม เอ ซี ดี Histogram นะครับ การดู Histogram เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นสีฟ้าแล้วกัน มันจะมี level zero อยู่นะครับ คุณให้คุณสังเกตตรง level zero ขวามือตรงนี้ มันจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ตรงเนี้ยเป็นจุดศูนย์กลางของของ Histogram เดี๋ยวจะให้ไปดูในกราฟอีกทีนึง แต่เดี๋ยวนี้จะสอนในนี้ก่อนนะครับ อ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ของ Histogram นะครับ อันนี้คือค่าที่เราตั้งตามตะกี้เนาะ ผมอัปเดตจาก สี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ สี่หนึ่ง เป็นสี่ เป็น สี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ สี่สี่ อันนี้จะเป็นภาพเก่าที่แคปไว้ ดังนั้นเนี่ยให้คุณสังเกตตรงนี้ เวลาที่เส้นสีแดงออกจากภูเขานะครับ แล้วอยู่ใต้ level zero ก็คืออยู่ด้านล่างนั่นแหละ ภูเขาด้านล่าง เราจะเข้า buy เราจะเทรด buy นะครับ แล้วดูว่าถ้าคุณเข้า buy เข้า buy ตรงตามที่ลูกศรสีฟ้าผมชี้เนี่ย ดูในกราฟถ้าคุณเข้า buy ตรงนี้ คุณก็กำไรตรงนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดู ทุกครั้งที่อ่าถ้านะครับผมมันยังอยู่นอกภูเขาอยู่ก็คือมันจะมีอ่าสีดำๆตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเส้นมันยังอยู่นอกภูเขาอยู่เนี่ยคือคุณสามารถอ่าเข้า buy ได้ตลอดนะครับ จนกว่ามันจะกลับเข้าไปในภูเขาหรือ หรือทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งไงก็ช่างอันนั้นก็คือหยุด buy ละอ่ามาดูเช่นตรงนี้เป็นต้นที่ผมวงไว้นะครับ ถ้าเส้นสีแดงยังอยู่นอกภูเขาอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าอยู่ในภูเขาเราจะยังไม่ไม่ไม่เทรดนะ จนกว่าเส้นสีแดงอยู่นอกภูเขาแบบนี้นะครับ เส้นสีแดงกระโดดออกมันออกมานอกภูเขาเนี่ยเรา buy ได้ตลอด buy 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 ไปเรื่อยๆนะครับ เอเดี๋ยวจะลองวาดให้ดู เดี๋ยวจะวาดในอันใหญ่ตรงนี้แล้วกัน แต่เราจะดูใช้อ่าสูตรนี้เป็นหลักนะครับ สูตรเอ่อสี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ สี่สูตรที่ให้ไว้ตะกี้นี้เป็นหลัก แต่ผมจะวาดอ่าในตัวอย่างนี้ให้ดูเช่นตรงเนี้ย พื้นที่ที่เราสามารถ buy ได้ ก็คือถ้ามันอยู่นอกภูเขาแบบเนี้ย ก็คือ buy ได้ นี่คือการใช้ Histogram อยู่นอกภูเขานี้ buy ได้นะครับ ถ้าเป็นด้านบนนะครับ ก็จะเป็น sell ด้านบนภูเขาเนาะด้านบนอ่า level zero เดี๋ยวมาดูด้านบนแบบนี้ อ่า ด้านบนแบบนี้นะครับ ใต้ภูเขาเป็น buy เหนือภูเขาเป็น sell นะครับ ก็เหมือนกัน ถ้ามันอยู่นอกภูเขา แบบเนี้ย เส้นสีแดงอยู่นอกภูเขาแล้วมันมีช่องดำๆเนี้ย คือคุณเข้า sell ได้ตลอดในจังหวะเหล่านั้นจนกว่ามันจะกลับเข้าไปในภูเขานะครับ ก็ตามตัวอย่างตรงนี้เลยคุณเข้า sell ตรงนี้ก็ตามอ่าภาพด้านบนนะครับ ก็สามารถเป็นกำไรได้หรือว่า เป็นกำไร ลงมาหนักๆได้นะครับ ก็ตามนี้ อันนี้คือวิธีการใช้ง่ายๆหลักๆเลยนะครับ อ่าใต้ภูเขาหรือว่าบนภูเขาอันดับแรกเราต้องดูก่อนว่ามันอยู่ใต้ภูเขาหรือว่าอยู่บนภูเขา แต่มันก็ดูง่ายๆแหละ คุณสามารถซูมเข้าซูมออกดูได้เดี๋ยวจะพาจะพาเข้าไปดูในกราฟ นะครับ เดี๋ยวบอกเรื่อง Data อีกทีนึง อันนี้เป็นตัวอย่างสมมุติว่าคุณเข้า buy ตรงนี้ อ่า คุณสามารถทำกำไรได้ไหมสมมติว่าคุณเข้า buy ตรงนี้ มันสามารถเป็นกำไรได้ไหม ก็ลองดูว่ามันตรงกับกราฟหรือไม่ indicator เราใช้ได้ผลแค่ไหนนะครับ ถ้าคุณเข้า buy ตรงนี้ที่ผมวงกับคุณเข้า sell ตรงนี้เป็นกำไรได้ไหมนะครับ ถ้าคุณเข้า sell buy sell ตรงนี้สามารถเป็นกำไรได้ไหมนะครับ ลองดูซินะครับ sell buy นะครับ แล้วก็ buy sell ตรงนี้นะครับ ก็สูตรตามนี้อีกรอบนะครับ สูตร สี่เจ็ด ยี่สี่ สี่ สี่ นี่แหละ อ่า Data เรามีอัปเดตนิดหน่อย เราจะมีอ่ากากบาทกับเช็คถูกบอกเช็คถูกคือจังหวะที่สามารถเข้าเทรดได้นะครับ ตัวอย่างนะครับ แบบนี้ ถ้ามันอยู่ในระยะราคาหรือว่า range ที่เข้าเทรดได้จะเป็นเครื่องหมายถูก ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราจะเข้าทิศทางตาม Data ก็ได้ หรือจะเข้าทิศทางคนละทางกับ Data ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราแล้วแต่การวิเคราะห์ของเรา หรือเราจะใช้สูตรแต่กี้นี้ช่วยก็ได้นะครับผม ถ้าราคามันอยู่สูงเกินไปก็อาจจะยังไม่เทรดนะครับแต่ถ้าราคาต่ำเกินไปก็อาจจะยังไม่เทรด ถ้าราคาต่ำเกินไปเนี่ยถ้ามัน Data บอกให้ buy แล้วก็ buy ถ้าราคาสูงเกินไป Data บอกให้ sell แล้วก็ sell แต่ถ้าราคามันอยู่สูงแล้ว Data บอกให้ buy แล้วก็อาจจะยังไม่เทรด ถ้าราคามันอยู่ต่ำแล้ว Data บอกให้ sell แล้วก็อาจจะยังไม่เทรดนะครับผม ตรงนี้อาจจะต้องจำให้ดีนะว่ามันเป็น buy หรือ sell และราคาอยู่ตรงไหน ถ้าราคาต่ำยังจะ sell อยู่ไหม ถ้าราคาสูงยังจะ buy อยู่ไหม ตรงนี้ก็ต้องไปตอบตัวเองเนาะลองคิดพิจารณาด้วยตัวเองอันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูที่กราฟกันนะครับ ตรงนี้คือการอัปเดตของ Data เนาะเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูกราฟกันว่าไอ้สูตรที่สอนไปตะกี้มันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้มายกตัวอย่าง จี บี พี เอ็น แซด ดี แล้วกัน สำหรับใครที่ไม่รู้ว่า Indicator เข้ายังไง ไปดูใน needThai อี พี แปดสิบหก เนาะ หรือตรงนี้เนี่ยเราเข้าไปตรงคำว่า sell นะครับ ด้านซ้ายแถบซ้ายมือนะครับผมตรงกลางตรง อาร์ เอ หนึ่งร้อย ซ้ายมือมันจะมีสี่เหลี่ยมอยู่สี่เหลี่ยมนะครับ ทางซ้ายมือของ เอ หนึ่งร้อย เรากดตรงสี่เหลี่ยมตรงที่แบบเป็นขยายนะครับ สี่เหลี่ยมขยายตรงนี้ เข้ามาถ้าจะใส่ indicator ไปตรงตัว F ด้านล่างตรงปุ่มฟังก์ชันด้านล่างล่างสุดของจอนะ จะมีตัว F อยู่นับเป็นตัวที่สามนับจากนับจากทางซ้าย อาร์ เอ หนึ่งร้อย แล้วก็เป็น candle แล้วก็จะเป็นฟังก์ชันให้ใส่ indicator ได้นะครับ ไปที่จุดจุดจุดขวามือนะครับ ตรงนี้แล้วก็ไปที่บวกด้านบนเพื่อ add indicator เข้าไปเนาะ สูตรที่เราใช้ตอนนี้นะครับ ตัวนี้นะ สี่เจ็ด ยี่สี่ สี่สี่ ตรงนี้ให้แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับผม อ่าเรามาดู อ่าอย่างที่บอกตรงนี้เลย ดูตรงกากบาทของผมนี่นะ อยู่นอกภูเขาแบบเนี้ย buy ได้นะครับ คุณก็ buy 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 ไปได้เรื่อยๆ ก็คือถ้ากราฟมันลงมาคุณก็ buy กราฟมันลงมาคุณก็ buy กราฟมันลงมาคุณก็ buy แบบนี้ เป็นการตอด buy ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมเรื่องจุดเข้านะ จุดเข้า จุดเข้าจะต้องไปดูใน อี พี สองหนึ่งเจ็ดถึงสองสองศูนย์ สองหนึ่งเจ็ดถึงสองสองศูนย์ กับ อี พี สองร้อยสามสิบห้า นะครับ เรื่องจุดเข้าสำคัญมาก เรื่องจุดเข้านี่สำคัญจริงๆ จุดเปิดจะต้องดีนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องดู อี พี สองร้อยสิบเจ็ดถึงสองร้อยยี่สิบ แล้วก็ อี พี สองร้อยสามสิบห้า ให้เข้าใจเรื่องจุดเปิดให้ดี เพราะเพราะมันจะต้องใช้ไปตลอดการเทรดของคุณนะครับ เพราะว่าคุณรู้แล้วว่า เอ๊ะ indicator มันบอกให้ buy ตรงเนี้ย มัน buy ได้ตลอด แต่จุดเข้าล่ะ มันจะเข้าตรงไหนในกราฟนะผม มันก็ต้องรอให้มันเป็นแท่งสีส้มลงมา แล้วก็เข้า buy สวยๆไป เพราะฉะนั้นเรื่องจุดเปิดจะต้องไปดูใน อี พี สองร้อยสิบเจ็ดถึงสองร้อยยี่สิบ และ อี พี สองร้อยสามสิบห้า นะครับ เอาเป็นว่านะครับ อยู่ใต้ level zero ก็คือภูเขาด้านล่างนะครับ เส้นสีแดงกระโดดออกจากภูเขา คุณสามารถเข้า buy ได้นะครับ เส้นสีแดงนะครับ กระโดดออกจากภูเขาด้านบน คุณสามารถเข้า sell ได้นะครับ Imagine ถ้าคุณเข้า sell ตรงนี้ ลองคิดตามถ้าคุณเข้า sell ตรงนี้นะครับ at the end คุณก็ต้องไปหาจังหวะเข้า sell จุดเปิดสวยๆ สมมุติคุณอาจจะเข้าตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็ดูว่ากราฟมันลงมาในกำไรเท่าไหร่นะครับ ก็หกร้อยกว่า pip ตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกคุณจะรอลากยาวปล่อยวิ่งทีเดียว หรือจะเก็บมาตลอดอ่าตามตลอดทางก็ได้ จะเก็บทาง อ่าระหว่างทางระหว่างทางเก็บระหว่างทางมาก็ได้ เช่นถ้าคุณเข้า sell ตรงนี้ อาจจะ ที พี มาหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งอะไรก็ว่าไป เพราะว่าการเก็บมาระหว่างทางเนี่ยมันก็ดีกว่าที่ไม่เก็บเลย เพราะถ้าเกิดมันไม่ได้ลากลงมาตรงนี้มันลากกลับไปคุณก็อาจจะเสียได้โดยที่ไม่ได้เก็บกำไรมาเลยนะครับ แต่ถ้าคุณเก็บกำไรมาทีละนิดทีละนิดคุณก็มีกำไรที่เก็บอยู่ในมือเนาะ อ่า ตรงนี้เป็น sell นะครับ อยู่ด้านบนแบบนี้ บนภูเขาเป็น sell นะครับ คุณก็ต้องรอจังหวะ sell ที่กราฟดีๆ ก็ต้องไปดูเรื่องจุดเปิดที่สอนไว้ คุณสามารถซูมออกมาแบบนี้ได้ด้วยนะครับทำให้เราเห็น ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ว่าจังหวะไหนเนี่ยที่เราควรจะ buy จังหวะไหนที่เราควรจะ sell นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราดูสูตรนี้คู่ควบคู่ไปกับ Data ได้นะครับ อย่างตอนนี้เนี่ย indicator มันก็แนะนำที่มันก็กำลังอ่าเป็น sell เนาะสามารถเข้า sell ได้นะครับ ตัวนี้นะ แต่คุณก็ต้องดูราคาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็รอ confirm กับ Data ก็ได้ หรือจะใช้สูตรนี้ถ้าถ้าวันไหน Data มันมันไม่มาหรืออาจจะใช้แค่สูตรนี้ก็ได้ แต่ถ้าดูควบคู่กับ Data ไปด้วยมันก็จะดีมากๆ ก็จะเห็นผลดีๆมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นลองเอาไปใช้ดูเนาะมันไม่ยากนะสูตรนี้มันก็ง่ายๆเลยก็ ออกจากภูเขาด้านล่าง buy ออกจากภูเขาด้านบน sell ก็ถ้าอยู่ในช่วงสีดำนี้ก็ sell แล้ว sell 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 ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะกราฟด้วยกราฟมันต้องเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปคุณถึง sell นะครับกราฟเป็นแท่งสีส้มลงมาคุณถึง buy นะครับ ทางนี้ทางนั้นดู indicator ประกอบนะครับ ประมวลผลรวมกับ Data ด้วยก็ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรตามนี้นำไปฝึกดูนะ น่าจะทำกำไรได้ดีขึ้น แล้วก็ช่วยได้เยอะขึ้นนะ ในการที่เรามี indicator ตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ย้ำสูตรอีกทีนึงแล้วกันนะสูตรตามนี้ สี่ เจ็ด ยี่สี่ สี่ สี่ นะครับ Open เนาะ ตามนี้นะ เอาไปลองดูว่า เอ๊ะทำกำไรได้บ่อยแค่ไหน ช่วยได้เยอะแค่ไหนนะครับ อย่างยกตัวอย่างอีกทีนึงที่ผมชี้ตรงนี้เป็น sell นะครับ ก็ดูตรงกราฟว่า เอ๊ะ ถ้ามันเป็นแท่งสีเขียวแล้วคุณกด sell เป็นกำไรได้ไหม มันเป็นไปได้ไหม หรือตรงนี้เนี่ยมันเป็น buy ถ้ามันเป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วคุณกด buy เนี่ยมันเป็นกำไรเป็นไปได้ไหมนะครับ ดูซิว่ามันเก็บได้กี่ pip อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เคยสอนไว้แล้วในหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมานะครับ ก็ลองไปฝึกดูได้นะครับ ตรงนี้ก็ หกร้อยห้าสิบเก้า pip นะครับ ดูที่จอด้านล่างนะครับ คุณสามารถดูได้ว่าจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้มันเป็นระยะกี่ pip นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม ก็ไปฝึกดูได้ ส่วน price frame ที่ใช้เนี่ยก็เป็น อาร์ เอ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ สองร้อย ก็ได้นะครับผม ก็จะอยู่ใน range ประมาณนี้ถ้า เพราะว่าเราเทียบกับ Data Data เราจะอยู่ใน range ของราคาที่วิ่งเนี่ยคือประมาณนี้ หนึ่งร้อย pip หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย pip อันนี้คือ range ของ Data ของเราที่เราวิเคราะห์ออกมานะครับ เพราะนั้นเราสามารถเห็นราคาได้ค่อนข้างชัดเจน หรือว่ากราฟได้ค่อนข้างชัดเจนว่า เอ๊ะ ราคามันอยู่สูงต่ำ มันอยู่สูงแล้วราคาต่ำเนี่ย คือเราใช้ range ร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ สองร้อยเนี่ยในการพิจารณาว่า เอ๊ะ ราคามันอยู่สูงหรือว่าต่ำ อย่างเช่นตรงนี้ก็ อยู่ในระดับที่ถือว่า อ่า สูงพอประมาณนะครับผม ถ้ามันเป็นสีเขียวขึ้นไปก็อาจจะเข้า sell อะไรประมาณนี้นะครับ เราสามารถเห็นราคาได้ว่า เอ๊ะ มันอยู่ใน range สูงหรือต่ำชัดๆ ก็คือ ไอ เอ หนึ่งร้อย ไอ เอ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ ไอ เอ สองร้อย ก็เลือกเอาได้เนาะ แล้วแต่ที่เราถนัดแล้วกัน นะครับ ไอ เอ หนึ่งร้อย หรือ ไอ เอ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็มันก็จะใกล้ๆเคียงกัน แต่มันเป็น range ที่ตรงกับ Data ของเรา เพราะฉะนั้น ก็สามารถนำมาใช้ในการเทรดได้ สำหรับผมก็แนะนำที่ อาร์ เอ หนึ่งร้อย นี่แหละนะครับ เพราะส่วนมากกราฟแต่ละวันมันจะวิ่งที่ประมาณนี้แหละ ประมาณ หนึ่งร้อย pip ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ ก็ใช้ range ตามนี้ แล้วก็สูตรตามที่สอนไป แล้วก็ดู Data ได้ จะใช้ อ่า สมมติถ้าวันไหน Data ไม่ขึ้นอาจจะใช้แค่สูตรนี้เทรดไปก่อนก็ได้ หรือรอใช้ควบคู่ Data ก็ได้ ก็แล้วแต่การวางแผนเทรดของแต่ละคนทุกอย่างก็พิจารณาวิเคราะห์วางแผนเอาเองนะครับ สามารถดูคลิปต่างๆที่ผมลงไว้ได้ นำเทคนิคต่างๆนำมาปรับใช้กับการเทรดของตัวเองได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม